โดยขั้นตอนขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนิดหนึ่งนะครับว่าผมจะขอ ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์เรื่องนี้ทั้งหมดจนจบ แล้วหลังจากนั้นทางทีมประชาสัมพันธ์และสารนิเทศของสำนักงานอัยการสูงสุดจะมีเอกสารข่าวแจก หรือ Press Release ให้กับทางท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ต่อจากนั้นถ้าท่านมีข้อซักถามใดๆทางผมก็ดีทางท่าน รองโฆษกก็ดีหรือท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา8ก็ดีจะร่วมกันตอบข้อซักถามพี่น้องสื่อมวลชน ผมขออนุญาตเริ่มดังต่อไปนี้นะครับ สำนักงานอัยการสูงสุดโดยงานโฆษกแถลงกรณีอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องพันตำรวจโท หรือนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ผมขออนุญาตไล่เรียงลำดับคดีนี้ดังนี้นะครับ คดีนี้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2559 สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรจากพนักงานสอบสวนกองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยมี พันตำรวจเอกโอรานสุกเกษมเป็นผู้กล่าวหา พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร เป็นผู้ต้องหา ในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง เหตุคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2558 ที่กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี หรือเกาหลีใต้และประเทศไทยเกี่ยวพันกัน เนื่องจากคดีนี้เป็นความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทย ได้กระทำลงนอกราชอาณาจักร จึงเป็นคดีอยู่ในอำนาจของอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี ตั้งแต่แรก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ในชั้นแรก พันตำรวจโททักษิณ หรือนายทักษิณชินวัตรหลบหนียังไม่ได้ตัวมาทำการสอบสวน ร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารอัยการสูงสุดในขณะนั้น พิจารณาสำนวนโดยตลอดแล้วมีคำสั่งเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปี 2559 ว่าเห็นควรสั่งฟ้อง พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรทุกข้อกล่าวหา ต่อมาพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ผู้ต้องหาอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยและถูกควบคุมตัวอยู่ในคดีอื่น ต่อมาวันที่ 17 มกราคม ปี 2567 อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนและคณะ ร่วมกับพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้าแจ้งข้อกล่าวหาพร้อมแจ้งพฤติการและข้อเท็จจริงทางคดีให้กับพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรได้ทราบแล้ว ปรากฏว่า พันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธ ทุกข้อกล่าวหาพร้อมยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด ต่อมานายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมทุกประเด็นที่ผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรม และพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมครบถ้วนแล้ว พร้อมได้ส่งบันทึกคำให้การสอบสวนเพิ่มเติมให้กับอัยการสูงสุดประกอบการพิจารณา บัดนี้ นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งคดีนี้เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 โดยสั่งฟ้องพันตำรวจโทหรือนายทักษิณชินวัตร ฐานร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 112 คำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม 2519 ข้อ 1 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2550 มาตรา 3 แพทย์ที่ให้คำรับรองยืนยันเป็นใบรับรองแพทย์ แต่รายละเอียดยังคงต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
ถ้าจะให้มีน้ำหนักเนี่ยจะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนคะแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะมีข้อสังเกตถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยมันอาจจะเอื้อให้เขา ไม่มาหรือ
เลื่อนอย่างนี้ คือเรียนอย่างนี้นะครับการที่ท่านเลื่อนไปเนี่ยเรื่องเจ็บป่วยหรือมีเหตุขัดข้องเนี่ยถือว่าเป็นระบบงานทางธุรการ แต่ หลักใหญ่ใจความคือท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่ง นะครับฟ้องเรียบร้อยแล้ว ประเด็นการขอเลื่อนทำนองนี้ มีอยู่เป็นลักษณะที่ดูเหตุขัดข้องเนี่ยมันมีหลายหลายลักษณะเช่นถ้าเป็นผู้ต้องหาบางรายก็จะมองว่าเตรียมหลักทรัพย์ไม่พร้อมหลักประกันไม่พร้อมเราก็จะให้เลื่อนไปซึ่งแน่นอนว่าการให้เลื่อนไปโดยมีคำยืนยันจากคุณหมอเนี่ยนะครับเราก็ต้องเชื่อท่านแต่ยังไงก็ตามนะครับการที่ขอเลื่อนไป25แต่เราว่าเอ๊ะหมอท่านให้แค่ดูวันที่3เราก็ให้ถึงวันที่18ยังไงก็ยืนยันว่าการเลื่อนทำนองนี้ไม่เสียหายต่อความยุติธรรมและไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นคำสั่งของท่านอัยการสูงสุด
ครับ
นะครับ
พอทราบไหมว่าคุณทักษิณนี่ not รักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้านพัก
อันนี้งานอัยการเราไม่มีข้อมูลส่วนนี้ครับ เชิญครับท่านมีคำถามอะไรต่อเชิญเลยครับ
ใบรับรองแพทย์ออกเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับ ที่ทางทนายเอามายื่นส่งให้นะครับ
เชิญท่านฝ่ายครับ ตอนหนึ่งนะครับณเวลานี้เนี่ยในภารกิจตอนนี้ที่เราแถลงคือเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบคือทางท่านอัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องนะครับแล้วก็ การที่จะค้านประกันหรือไม่ยังไงเนี่ยมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วเราต้องดูว่าหนึ่งจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหมหลบหนีไหมจะเสียหายต่อความยุติธรรมยังไงหรือไม่ก็คงเป็นประเด็นในการเราต้องพิจารณานะครับแต่ตอนนี้
โดยหลักการที่ผ่านมาผู้ต้องหาคดี112อัยการค้านประกันไหมครับสำหรับรายอื่นๆก่อนหน้านี้
ผมไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับเชิญท่านสื่อมวลชนต่อเลยครับ
ขอเรียนถามท่านหัวหน้าทีครับสรุปว่าตอนนี้ได้ร่างคำฟ้องไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง ร่าง เรียบร้อยครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
ได้เตรียมคำฟ้องเรียบร้อยครับแต่ยังไม่ได้เสนอผู้บัญชาครับผมครับ
ท้ายคำฟ้องมีคัดค้านการประกันตัวไหมหรือว่าแล้วแต่ดุลพินิจของศาล
เป็น ครับเป็นข้อมูลทางคดีครับผมครับครับเราได้เตรียมคำฟ้องไว้พร้อมในวันนี้ครับผมครับ
อ๋อ
ครับ
รอตัวมาส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้นเอง
ใช่ครับครับผมครับ
ครับ
สาเหตุที่สั่งฟ้องคืออะไรบ้างครับ
สาเหตุที่สั่งฟ้องเป็นรายละเอียดคดีคงไม่สามารถเอามาแถลงได้ครับ
เป็นพยานหลักฐานที่มีความแน่นหนา
เชิญครับ เป็นรายละเอียดของคดีครับเอาเป็นว่าถ้าหลักกฎหมายคือถ้าเมื่อไหร่พนักงานอัยการสั่งฟ้องไม่ว่าจะเป็นระดับไหนถึงท่านอัยการสุดมันมีหลักกฎหมายอยู่แล้วคือมีพยานหลักฐานพอฟ้องนะครับเชิญครับ
ท่านครับสิทธิ์ของคุณทักษิณในวันที่นำฟ้องต่อศาลมีอะไรบ้างฮะ
อะไรนะครับ
สิทธิ์ของตัวผู้ต้องหาในวันที่นำตัวฟ้องต่อศาลเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
เชิญท่านรองโฆษก
ครับสิทธิ์ของ จำเลยนะครับในวันที่ไปยื่นฟ้องต่อศาล ก็หนึ่งมีสิทธิ์ยื่นหลังจากที่ไปยื่นแล้วนะครับศาลสอบคำให้การของจำเลยแล้วก็มีสิทธิที่จะ คำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับต่อศาลได้แต่การจะได้รับอนุญาตหรือไม่ก็อยู่ในอำนาจ หรือดุลพินิจของศาลเป็นผู้พิจารณาครับ
ณสถานะคุณทักษิณณตอนนี้ถือว่าเป็นจำเลยในคดีนี้หรือยัง
ยังครับ
จำเลยต่อเมื่อฟ้องต่อศาลครับ
ยังครับสถานะของพันตำรวจโททักษิณปัจจุบันยังเป็นผู้ต้องหาอยู่จะเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยเมื่อยื่นฟ้องต่อศาลและศาลประทับรับฟ้องจะเปลี่ยนสถานะเป็นจำเลยครับ
ในระหว่างที่ หลังวันที่ 3 จนถึงวันที่ 18 มิถุนายนเนี้ยค่ะ
ครับ
คุณทักษิณยังเดินทางหรือว่ายังไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้แต่วันที่ 18 เจ้าตัวยังขอเลื่อนไม่มาอีกเนี่ยจะ ศาลจะอัยการจะใช้ประกอบในการ
อย่าเพิ่งคาดเดาเลยครับรอดูวันที่18ครับเชิญครับ
ตามหลักการวันที่ 18 มันจะเลื่อนได้อีกไหมคะ ตามหลักการแล้วอะ
ต้องดูเหตุนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมเรียนย้ำว่ารอดูวันที่18อะไรก็ตามที่มันเป็นการคาดเดาคาดหมายเนี่ยมันตอบไม่ได้แต่ไม่ว่ากรณีใดๆการจะอธิบายประกอบการที่มาไม่มาเนี่ยมันมีขั้นตอนปฏิบัติของสำนักงานอัยการสูงสุดชัดเจนและมีข้อกฎหมายชัดเจนไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะครับ